ครับ รุ่นนี้คือรุ่นที่ใช้กับหม้อกระทะใหญ่ๆเลยนะครับ ไฟแรงนะครับเนี่ยแรงมากเลย ลูกค้าซื้อเพียงครั้งเดียวนะครับ แค่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใช้นานแสนนานเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเปลืองแก๊สอีกแล้วครับ ไม่ต้องซื้อแก๊สอีกแล้วครับซื้อไอ้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับท่านก็ใช้ไปมีลูกค้าหลายท่านแล้วครับที่ว่าซื้อไปแล้วนะครับซื้อไปแล้วบอกว่าโอ้ดีมากๆเลยไม่ต้องไปซื้อแก๊สไม่ต้องเปลืองแก๊สอีกนะครับ ก็บางบางร้านนะครับร้านอาหารใหญ่ๆนะครับที่ซื้อไปนะครับซื้อตอนแรกก็ซื้อเป็นตัวเดียวนะครับหลังจากนั้นก็โทรมาหาผมนะครับบอกว่าขออีกสองสามตัวเลยสามตัวเนี่ยบอกอีกสามตัว เพราะว่าที่ร้านอาหาร ร้านใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีน้ำมันนะครับน้ำมันพืชเก่าอยู่แล้วนะครับน้ำมันพืชเก่าอยู่แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องไปเปลืองแก๊สละทีนี้ก็ใช้น้ำมันพืชเก่านะครับ ก็ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่คอมเพลนมานะครับที่โทรมาหาผมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่าช่วยกันประหยัดนะครับช่วยกันประหยัด เพราะว่าเราจะต้องช่วยกันประหยัดนะครับช่วยชาตินะครับช่วยชาติตัวนี้นะครับ ตัวนี้อ่าน้ำมันนี่นะครับถ้าประมาณประมาณครึ่งนี้นะครับได้เกือบสองชั่วโมงเลยนะครับ ครึ่งถังเนี่ยได้เกือบสองชั่วโมงเลยนะครับ แรงดันเราจะใช้แล้วแต่เรานะครับจะเอาแรงดันขนาดไหนตอนนี้ผมปรับนะครับอยู่ อ่า สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับถ้ามันแรงเกินเราก็ลดได้นะครับ ครับนี่ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะลดลงนะครับ นี่มันแรงครับ นี่ลดลงนะครับ ครับ ที่มันมีแดงๆนิดๆก็คือว่า มันเป็นเตาเตาใหม่นะครับเตาแรกที่ว่าผม ทาสีพ่นสีมันนะครับมันมันยังมี มีสีนะครับมีกลิ่นอยู่นิดนึงนะครับ เพราะผมต้องเอาตัวใหม่เลยครับสาธิตให้กับลูกค้านะครับนี่แค่ไฟแค่ประมาณแปดโวลต์เองนะครับ แปดโวลต์เองนะครับเราจะลดกว่านี้ก็ได้นะครับจะเอาต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าลูกค้าที่ต้องการอยากจะไม่ให้ไฟมันแรงนะครับ นี่ขนาดแค่ไฟไฟแปดโวลต์นะครับ แรงขนาดนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่น ราคาพิเศษนะครับเก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่งนะครับเก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่งราคา พิเศษสุดนะครับช่วงนี้ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรครับ